เดินตาม
ค่ะท่านอาจารย์คะวันนี้ดิฉันเอง ระยะนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดปฐมธรรมบ่อยมากนะคะ
อือฮึ
และพอเปิดไปก็เห็น หัวข้อของพระสูตรที่คิดว่าอยากจะมากราบเรียนถามท่านต่อ คืออย่างกับเรื่องของ ความรักว่าพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสเอาไว้ในพระสูตรว่ามีอยู่4แบบแล้วเนี่ยนะคะแล้วดิฉันก็คิดว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยควรจะรู้เพราะพอรู้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าทำไมเราชอบคนนั้นรักคนนั้นเกลียดคนนี้ แล้วพระพุทธองค์เนี่ยเข้าใจได้จริงๆเลย
อืม
นะคะเรายังไม่เคยเข้าใจตัวเองเลยว่าเพราะเหตุใดเราถึงมีความรู้สึกเช่นนั้นกับคนนั้นคนนี้ทีนี้บังเอิญไปเปิดเจออีกพระสูตรหนึ่งค่ะท่านคะ
อืม อือฮะ
พอเห็นหัวข้อแล้วคิดว่ายิ่งเพิ่มน้ำหนักในการอยากกราบเรียนถามคือบอกว่าสมาธิระงับความรักเกลียดที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เผื่อว่า บางคนจะได้อาศัยเป็นทางออก ในการที่กำลังมีความไม่สบายใจกับความรักความเกลียดที่มีอยู่ ค่ะ เลยจะรบกวนถามท่านนะคะว่าเราจะเริ่มต้นกันยังไงดีเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจก่อนถึงเรื่องของธรรมชาติที่พระพุทธองค์ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องความรักของมนุษย์ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ แง่มุมเรื่องความรักเนี่ยมีหลายแง่มุม
ค่ะ
นะ จริงๆพระองค์ก็จะค้นพบว่า ความรักหรือความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเลย และบอกว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้เนี่ย ทุกข์ทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะคือความพอใจเป็นเหตุ
ค่ะ
เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคต
คือท่านเปิดฉากมานี่ก็แหม
อืม
<laughs> ความรักเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง
ใช่
เลยนะคะไม่มีสักประเภทนึงเลยเหรอคะ
อ่าฮะ
เห็นคนเขาก็เรียกหากันนักหนานะคะความรักเนี่ย
อ๋อ ความรักที่เป็นเหตุให้ มีความสุขอย่างถาวรได้ คือรักในธรรมะรักในการประหารกิเลสรักในความวิเวกรักในการไม่พยาบาทจะได้
ค่ะ
นะรักในความไม่เนิ่นช้า นะ
ต้องเป็นรักแบบนั้น ทีนี้ในมุมอื่นๆล่ะคะที่ท่านบอกว่านอกจากเรื่องความรักเนี่ยล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความทุกข์ถ้าท่านยังไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นยังรู้สึกแย้งอยู่ในใจอ่ะดิฉันมีความสุขอ่ะที่มีความรักเนี่ยเดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็บอกว่าความพอใจทั้งหลายก็คือความทุกข์ด้วย
อือฮึ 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 ใช่
อีกต่าง
ใช่
พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างไรล่ะคะในรายละเอียด
และพระองค์ก็ แยกประเภท ให้เราสังเกตลักษณะของความรักความเกลียดที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะว่า พระองค์บอกว่าจิตมนุษย์เนี่ย มีสี่อย่างนะ มีรักเกิดจากรัก มีเกลียดเกิดจากรัก มีรักเกิดจากเกลียดแล้วก็มีเกลียดเกิดจากเกลียด นะ รักเกิดจากรักเนี่ย พระองค์อธิบายว่าถ้า บุคคลที่หนึ่งนะ รักบุคคลที่สอง แล้วมีบุคคลที่สามมา ปฏิบัติดี ต่อบุคคลที่สองที่เรารักเราจะพึงพอใจ บุคคลที่สามทันที นะ แต่ถ้าเรารักบุคคลที่สองอยู่แล้วบุคคลที่สาม มา ปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับบุคคลที่สองที่เรารักเราจะเกลียดบุคคลที่สามทันที นี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรัก เห็นนะเกลียดได้นะเพราะความรักที่มี นะและรักก็มีได้นะเพราะความรักที่มี นะ ส่วนถ้าบุคคลที่หนึ่งเกลียดบุคคลที่สองอยู่ นะ แล้วมี <coughs> บุคคลที่สาม มาพูดไม่ดีทำไม่ดี ต่อบุคคลที่สองที่โยมเกลียดโยมจะรักบุคคลที่สามทันที เพราะเราเกลียดคนนี้อยู่ ฉันเกลียดมันมานานแล้ว นะ
มีคนมาเกลียดด้วย
ใช่มีคนมาร่วมเกลียดด้วยเนี่ยถูกใจมากเลยนะแถมด่าแทนเราให้อีกใช่ไหม แต่ถ้า มีบุคคลที่สามมาพูดดีทำดีกับคนที่โยมเกลียด โยมจะเกลียดบุคคลที่สามทันทีเลยเกลียดด้วย คนนี้คนไม่ดีไปช่วยเขาทำไมไปพูดดีกับเขาทำไมไปทำดีกับเขาทำไม ใช่ไหมเนี่ย นี่คือความรักความเกลียดที่มีอยู่สี่อารมณ์ในมนุษย์ในโลกซึ่ง สี่อารมณ์นี้ จะดับไปได้ ในสมาธิ สี่ขั้นแรกคือฌานหนึ่งสองสามและสี่ หรือ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์นี่คือถาวร
ค่ะ
แต่ถ้าสมาธิก็คือดับได้ชั่วคราวในสมัยนั้น
พระอาจารย์คะอันนี้หมายถึงคนที่ดับสิ่งเหล่านี้ได้คือคนแรกใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
คนแรก
ท่านผู้ชมคะ
นะ
คิดตามแล้วเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเราก็มีความรักความเกลียดแบบเนี้ยแต่ว่าไม่เคยสังเกตรู้เลย
อืม
มันจริงๆนะคะบางทีเราเนี่ย ก็ไม่ได้มีความรักเป็นการส่วนตัวกับคนที่มารักคนที่เรารัก แต่พอเขารักคนที่เรารักปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบจังเลยถูกใจ
อืม
นะคะเราไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวกับคนที่มาเกลียดคนที่เรารักเลย
อืม
แต่ พอเขามาเกลียดคนที่เรารักเรารู้สึกเกลียดไอ้นี่
อืม
<laughs> อันนี้เป็นอะไรที่ ได้แสดงถึงว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงมี เขาเรียกว่าทรงมีอะไรคะมีญาณอย่างรู้หรืออะไรคะเนี่ย ที่รู้ในสิ่งที่เราก็น่าจะรู้แต่เราไม่รู้เราไม่เห็นนะคะ
เรียกอสาธารณญาณ
อสาธารณญาณ
ญาณที่ไม่มีในบุคคลทั่วไป
อ๋อ
ญาณคือความรู้ที่มีในเฉพาะอริยบุคคลเท่านั้น
อสาธารณญาณ ทำไมพระพุทธองค์ถึงตรัสในเรื่องพวกนี้คะท่านคะ
ก็ เป็นเป้าหมายการสอนของพระเจ้าเนี่ย
ค่ะ
ความรู้คนทั่วไปมีอยู่แล้วแต่คนทั่วไปไม่รู้อะไรล่ะ ไม่รู้เรื่องเหล่านี้แหละ
อ๋อค่ะ แล้วก็บอกว่า จะกำจัดได้ด้วยการ อยู่ในฌาน1 2 3 4นั่นแหละคะ
อืม อือฮึ
งั้นอย่างกับสังคมไทยทุกวันนี้ ตั้งแต่เรามีปัญหาทางการเมืองดิฉันต้องใช้คำนี้นะคะมันดูเหมือนกับว่ามันเข้าข่ายนี้เลย เราจะได้พบเลยว่า ถ้าใครรักคนที่เรารักเราจะชอบใครเกลียดคนที่เรารักเราจะเกลียด
อืม
แล้วก็อีกสองอย่างตามคำสอนพระพุทธองค์เนี่ย ต้องจับพวกนี้เข้าฌานให้หมดหรือยังไงคะประเทศชาติจะได้สู่ความสามัคคีปรองดองสักที
น่ อย่างน้อยต้องฝึกเข้าฌานหนึ่ง ปฐมฌาน นั้นปฐมฌานคืออกุศลจะหมดไป ความคิดพยาบาทเบียดเบียนความโลภ หมดไปปุ๊บเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยพระเจ้าบอกคนคนนั้นเนี่ยวาง อภิชฌาและโทมนัสคือพอใจไม่พอใจในโลกออกได้
ฌานที่หนึ่งเนี่ยเหรอคะ จะวางความพอใจและไม่พอใจในโลกออกได้
ใช่
สาธุโปรดฟังทางนี้นะคะใครที่กำลังคิดจะแก้ไขปัญหาสังคมที่มัน ไม่ได้รวมตัวกันเหมือนน้ำใช่ไหมคะสังคมที่แตกแยก ไม่กลมเกลียวไม่สามัคคีปรองดองกันคือรายการเราเนี่ยก็เป็นรายการธรรมะนะคะทุกอย่างเราก็อยากจะหาทางที่จะเอาธรรมะเข้าไปแก้อันนี้เป็นความบังเอิญที่ฉันไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่าการปฏิบัติสมาธิในขั้นที่หนึ่งของฌานเนี่ยจะช่วยได้แต่ถ้าอาจารย์ช่วยได้ ใครกันดีล่ะคะที่จะบอกไปถึงว่าคงจะต้องเร่งชวนให้คนมาปฏิบัติ กันให้มาก
ปฏิบัติทำสมาธิ นั้นพระองค์บอกเลยว่าถ้าพระองค์เนี่ย ไป สู่ทิศใด ในทิศนั้นเนี่ย หมู่ชนเนี่ยมีแต่การมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรัก เข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำพระองค์บอกพระองค์มั่นใจได้เลยว่า หมู่ชนนั้นเนี่ยมีการละความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา และมากระทำให้มากซึ่งความคิดในทางเนกขัมมะคือหลีกออกจากกาม อัพยาปาทวิตกนะการไม่พยาบาทอวิหิงสาวิตกการไม่เบียดเบียน นะ ละธรรมสามอย่างมาเจริญธรรมสามอย่าง ละกามพยาบาทเบียดเบียนมาเจริญการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน แล้วจะไม่มีการทะเลาะกัน นะ
นี่ท่านอาจารย์คะ นี่เท่ากับว่า การปฏิบัติแบบนี้เนี่ย ไปทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นคะว่าไอ้การที่เราไปรักใครเราไปเกลียดใครเนี่ย มันมีเหตุผลไหมหรือว่าไม่โดยอัตโนมัติเราจะละกามพยาบาทเบียดเบียนมันก็เหมือนกับแก้เรื่องใหญ่เลยเรื่องย่อยแก้ไปด้วย
ใช่
นะคะ
ใช่ การที่เราแค่ละอกุศลเนี่ย มันจะเป็นเหตุให้แก้ได้ทุกเรื่อง นะก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ย เห็นการเกิดดับใคร่ครวญธรรมะละเอียดลึกซึ้งแค่ไหน มันเป็นจิตที่เป็นพื้นฐานในการที่จะใคร่ครวญธรรมในการที่จะบรรลุธรรมละ
ดิฉันกราบเรียนให้ท่านทราบแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทราบด้วยนะคะว่าคือกำลังศึกษาอยู่ในหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขของสถาบันพระปกเกล้าทีนี้เราก็จะมีการจัดกิจกรรมหลายอย่างเพื่อจะนำสังคมสู่สันติสุขเพิ่งไปจัดกิจกรรม เรียกว่า เป็นการคิดทำอย่างไรที่จะให้ประเทศปรองดองสมานฉันท์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะรัฐศาสตร์กันมาเนี่ย แล้วก็มีแบ่งกลุ่มย่อยมีห้องที่เกี่ยวกับศาสนานี้ด้วย บังเอิญดิฉันไม่รู้แง่มุมนี้ก็เลยไม่ได้เสนอแง่มุมนี้ต้องบอกว่าคงไม่ค่อยมีใครรู้ด้วยมั้งคะเพราะห้องนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยคนที่สนใจเรื่องศาสนาค่ะ
อืม อืม
มีทั้งคุณแม่ชีมีทั้งพระสงฆ์อะค่ะ
แต่เป็นคนที่สนใจศาสนาแบบอรรถกถา ก็เลยไม่รู้พุทธวจนะคำศาสดาของตนเองเนี่ย
ค่ะ
ความพลาดของสังคมพุทธของเราว่าเรารู้คำพระศาสดาน้อยไง
ท่านอาจารย์คะในปฐมธรรมมีไหมคะบทพยัญชนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแก้
ใช่ไหม
การที่เกลียดกันมีใช่ไหมคะโดยฌานที่หนึ่งเนี่ยนะคะ1
มี
ใน 4
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะขออนุญาตเลือกอ่านเลยนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็เป็นแง่มุมส่วนหนึ่งของเรื่องเกี่ยวกับความรักทีนี้แง่มุมอื่นคะท่านคะ ที่ท่านบอกว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้เยอะอะค่ะ
อืม ในแง่มุมอื่นๆเนี่ย พระองค์ก็บอกว่า <coughs> ตัว ฉันทะเนี่ย เป็นเหตุให้เราเกิดอุปทานความยึดเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เช่น พระองค์บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย นะ ถ้า <coughs> เธอพอใจผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย แล้วผู้หญิงคนที่เธอพอใจ ไปพูดจาละลิกซิกซีเล่นหัวกับผู้ชายอื่นเธอจะรู้สึกพอใจไหม ภิกษุก็บอกไม่พอใจ เป็นเพราะอะไร ภิกษุบอกเพราะเรามีฉันทะความพอใจในผู้หญิงคนนั้น พระเจ้าถามอีกแล้วถ้าเธอละความพอใจในผู้หญิงคนนั้นได้ แล้วผู้หญิงคนนั้น ไปพูดละลิกซิกซีเล่นหัวกับผู้ชายอื่น แล้วเธอจะรู้สึกยังไงก็รู้สึกเฉยๆ เป็นเพราะอะไร เพราะเธอวางความพอใจในสิ่งนั้นได้ นะ พระเจ้าจึงบอกว่านี่แหละ ฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ นะ เพราะว่าความพอใจเนี่ยมันจะสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เราพอใจมันจะไม่อยู่คงที่ สิ่งที่เราพอใจมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ใช่ใช่ เพราะความพอใจของเราจะพอใจอยากให้ทุกอย่างคงที่ ความรักต้องคงที่ นี้ต้องคงที่ความดีเธอต้องคงที่แต่พอสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงปุ๊บความทุกข์จะเกิดขึ้น นะอย่างนี้
พระอาจารย์คะนี่ก็เป็นมุมของเรื่อง คนที่เรามีความพอใจอยู่ด้วยสิ่งที่เรามีความพอใจอยู่ด้วยจะนำความทุกข์มาให้
ใช่
นะคะแล้วแหมทรงยกตัวอย่างเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนทีนี้ดิฉันก็เลยเกิดความสงสัยในปัญหาข้อเท็จจริงมาเลยนะคะว่า
อ่าฮะ
ถ้าเราละความพอใจเราจะไม่โกรธถูกไหมคะหรือไม่มีความทุกข์แต่ทีนี้ถ้าคนสมมุติว่าเขาเป็นสามีภรรยากันเป็นแฟนกันอยู่อย่างเนี้ย มันก็อดไม่ได้แล้วนะคะที่จะมีความรู้สึก ไม่พอใจแต่ถ้ายังจำเป็นต้องเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วจะไม่อยากมีความทุกข์อย่างนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้ไหมคะ
ได้ก็รู้จักเห็นโทษ นะ รู้จักเห็นสัจจะความจริงแค่ดูจิตของตนเอง ว่าจิตของตนเองก็ยังเปลี่ยนแปลงเลยเวลาจิตคนอื่นเปลี่ยนแปลงจะได้ไม่โมโหโกธามาก เพราะว่าจิตเราก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เราเดินไปเห็นคนโน้นคนนี้เรายังวอกแวก เขาก็วอกแวกเหมือนกันเนาะอย่างนี้
อ๋อ
มันก็ให้อภัยกันได้ เพราะว่า จิตมนุษย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มมาหาสาเหตุว่าเอ๊ะทำยังไงไม่ให้วอกแวกล่ะอ๋อ ต้องมาฝึก มีสมาธิฝึกศีลธรรมนะ ต้องมาขัดเกลากิเลสนะ ต้อง ละความผูกพันนะถ้าเราผูกพันมากยิ่งทุกข์มาก ผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้ มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีเนี่ยนะ
นะคะ
แล้วก็กลับมาฝึกตัวเองกัน
คือที่ต้องกราบเรียนถามท่านอย่างนี้เพราะคิดว่าในชีวิตจริงของมนุษย์ที่อยู่กันเป็นคู่ๆเนี่ยจะมีปัญหาในลักษณะของการหึงหวงกันอยู่เสมอๆแล้วการหึงหวงเนี่ยมันทำให้อยู่ด้วยกันไม่สุข
อืม ใช่
ซึ่งท่านกำลังบอกว่าถ้าเป็นวิชาพระพุทธเจ้าก็คือต้องให้เข้าใจว่า ความไม่นิ่งความไม่คงที่ของจิตเราก็มี
ใช่
และให้อภัยเขา
ใช่
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเกิดมีความรู้สึกว่ามันยังไม่เคยเกิดความรู้สึกเช่นเดียวกันนั้นกับเราแต่เราคิดว่าเป็นเราเราไม่มีทางเกิด
อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้ก็ลำบากกันค่ะ
ก็เพราะเราเห็นว่ามันเป็นนิจจังไงแสดงว่าคนนั้นยังไม่เห็นอนิจจัง
ค่ะแต่ถ้าหากว่าอยากตัดตอนแก้ปัญหาให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ย
ใช่ไหม
ต้องพยายามทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้
ใช่แล้วก็แค่ทำหน้าที่กันอย่างถูกต้อง แค่นั้นเองพอแล้ว นะ
ก็ทำหน้าที่ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสใช่ไหมคะเรื่องทิศทั้งหก
ใช่ ใช่ใช่
แต่ก็ต้องมีเรื่องไม่ประพฤตินอกใจด้วย
ใช่
นะคะ
ใช่
การไป แสดงความรู้สึกไม่พึงพอใจในลักษณะที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อเห็นคนที่เราพอใจไปกระซิกกระซีกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งหรือเปล่าคะพูดถึง
ก็เป็นได้ทั้งสองกรณีนะ
ค่ะ
จิตก็คือปรุงแต่งไปแล้วหรือ เราปรุงแต่งไปเองมันก็ได้หลายมุมนะ
นะคะแต่กำลังจะ อยากให้ท่านชี้ให้เห็นด้วยว่าในการที่สมมุติเนี่ย คู่สามีภรรยาที่เกิดความไม่พึงพอใจกันในลักษณะดังกล่าวนี้แล้วสามารถที่จะจัดการ กับจิตของตัวเองด้วยวิธีที่ท่านบอกได้เนี่ยนอกเหนือจากจะแก้ปัญหาของการอยู่ร่วมกันของการเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยจะก้าวหน้าไปถึงการวิมุตติหลุดพ้นได้ด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ นั่นคือเรา เวลาจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราหักห้ามได้เนี่ยแสดงว่าเราละความพยาบาทเบียดเบียนได้ นะ เราไม่เชื่ออาการจิตที่มันปรุงแต่งมา
นะคะ
เราวางอุเบกขาในอาการจิตแต่ละอาการได้
ค่ะใครที่คิดอยากจะแม้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นในช่วงปีใหม่แล้วมีปัญหาคล้ายๆนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูแถมยังเป็นหนทางก้าวหน้าไปสู่การวิมุตติหลุดพ้นได้ท่านอาจารย์คะทีนี้ในแง่มุมอื่นของความรักมีอีกไหมคะที่พระพุทธองค์ตรัสสอนค่ะ
ก็เช่นตรัสกับ คามินิว่าคามินิ คนใน เมืองสาวัตถีเนี่ยที่ล้มตายไปเนี่ย แล้วเธอเสียใจมีไหม คามินิบอกมี แล้วที่เขาล้มตายไปแล้วเธอไม่เสียใจมีไหมก็บอกว่ามี
ค่ะ
อะไรเป็นเหตุให้ คนเหมือนกันที่ ล้มตายแล้วเธอเสียใจอีกคนล้มตายแล้วเธอไม่เสียใจ คามินิก็บอกว่า เพราะว่าฉันทราคะของข้าพระองค์มีอยู่ในคนเหล่านั้น พระเจ้าบอกถูกต้อง นี่แหละคือมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง นะ พระองค์จึงบอกคามินิว่าอดีตอย่าเพิ่งไปพูดถึงเลยอนาคตก็ยังไม่ต้องพูดถึงพูดกันในปัจจุบันนี้ดีกว่า และในปัจจุบันนี้นี่แหละ ความทุกข์เนี่ยเกิดเพราะความพอใจใช่ไหม นะ อดีตก็จะเหมือนกัน นำตรงนี้ไปใช้ในนัยยะอันเป็นอดีตนัยยะอันเป็นอนาคต ก็หลักการเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย คนเราอ่านหนังสือพิมพ์คนตายตั้งเยอะแยะเราไม่ค่อยเสียใจ นะมีตายกันทุกวัน แต่พออ่านไปอ้าวคนนี้นามสกุลเดียวกับเรา เรารู้จักชื่อรู้จักเราก็เริ่มเสียใจ
ค่ะ
ต้องไปงานศพต้องแสดงความเสียใจหรือต้องรีบไปดูแลรักษาจะเป็นสามีภรรยาลูกพ่อแม่เราอย่างเงี้ย นะ ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที แต่คนอื่นไม่เป็นไรแต่ญาติเขาปั๊บญาติเขาทุกข์ทันทีใช่ไหม
ค่ะถ้าใจคะงั้นถ้าอย่างนี้เราก็มีโอกาสเจอคนตายในลักษณะที่ทำให้เราหดหู่ใจอยู่เสมอเหมือนกันนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะสังคมเครือญาติแบบคนไทยเนี่ย
อือฮึ
เราควรจะวางใจยังไงคะทันทีที่รู้ว่าคนตายไม่ว่าจะเป็นคนใกล้คนไกลอย่างไรโดยเฉพาะคนใกล้ค่ะท่านคะ
ก็มองเห็นความเป็นธรรมดาของโลกนะ ไม่มีใครในโลกไม่ตายแม้เราเองก็ต้องตายพิจารณามรณสติเลย
ค่ะ
การมีความตายเป็นธรรมดาอยู่ตลอดเวลานะ
เคยได้ยินบางศาสนาเขาพูดกันว่าเวลาถ้ามีคนตายเนี่ยไม่ให้เราร้องไห้ศาสนาพุทธนี่มีพูดถึงอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ ก็ มีบ้างเหมือนกันนะ ซึ่งผู้เจ้าเนี่ยให้ฝึก ระงับอารมณ์ นะ การร้องไห้ การหัวเราะ บอก ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เป็นอาการของคนบ้าเป็นอาการของเด็กนะ เพราะฉะนั้นผู้เจ้าเนี่ยให้ฝึกวางอุเบกขาเรื่อยๆเพราะอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งบ้างเกิดความทุกข์บ้างนะเกิดอกุศลต่างๆเกิดขึ้นตามมา นั้นตัวความรักเนี่ยเราคิดว่ามันจะดีอย่างเดียวหรอไม่ มันจะตามมาซึ่งการตระหนี่ตามมาซึ่งการหวงกั้นตามมาซึ่งเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นะ
อาจารย์คะแต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าจะว่าไปนะคะในเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบกฎธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยดิฉันก็เข้าใจว่า ในความเป็นมนุษย์ที่ต้องอยู่ร่วมกันกับคนอื่น
อือฮึ
เรื่องความรักมันดูเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดา ที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
นั่นเหมือนเป็นเรื่องดีด้วย
ค่ะดังนั้นเนี่ย เราควรจะ อยู่กับความรัก หรือว่ามีทัศนคติหรือมีวิธีปฏิบัติ
อย่างมี อยู่อย่างมีปัญญา
ต่อยามมีความรักอย่างไร ค่ะ
อยู่อย่างมีปัญญาและรู้เท่าทัน เหมือนกับสมาธิเลย ยึดติดก็ไม่ได้แต่ต้องทำมาก นะทำมากเจริญมากแต่ยึดติดไม่ได้ เราก็มีความรักได้
ค่ะ
แต่ยึดติดกับความรักไม่ได้ นะ ยึดติดปั๊บทุกข์เลย
มีได้สมมติมีความรักให้มีไป ไม่ยึดติดหมายความ
แต่ว่าไม่ยึด
<laughs> ขอไปนะคะดิฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่มาถามเรื่องความรักกับพระอาจารย์ตลอดเวลาเนี่ย
นะฮะอ่าฮะ
คำว่าไม่ยึดติดหมายความอย่างไรคะท่านคะ
เรียกว่าการไม่เพลินในอัสสาทะรสอร่อยของมัน
อ๋อค่ะ
ไม่เพลินในรสอร่อยของความรักไม่เพลินในรสอร่อยของความพอใจ ไม่เพลินในรสอร่อยขององค์สมาธิ แต่อยู่กับมันได้ มีความระมัดระวัง มีปัญญาเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก นะรู้อุบายเครื่องออกไปพ้นจากความรักความพอใจ คือการละความเพลิน
เหมือนกับ ถ้าอาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความรักที่มีอยู่เนี่ย ก็เป็นประโยชน์ในแง่ของการที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าในเรื่องของการหลุดพ้นด้วยเลยนะคะฟังดูเนี่ย
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นั้นตัวความรัก จะพูดในมุมดีก็จะพูดในเรื่องของฉันทะองคุณเครื่องทำให้เกิดความสำเร็จฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา
ค่ะ
ต้องมีฉันทะความพอใจก่อนมีความรักก่อน
ค่ะ
นะ นั้นฉันทะในอะไร ซึ่งทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมา ฉันทะในธรรมะเรียกธรรมาราโม ฉันทะในการประหารกิเลสเรียกปหานาราโม ฉันทะในการไม่พยาบาทอภยาปชาลาโม นะฉันทะในการ วิเวกนะปวิเวกาลาโม นะฉันทะในความไม่เนิ่นช้า นี่คือฉันทะที่ เมื่อบุคคลมีแล้วเนี่ยจะเป็นไปเพื่อวิชาคือความรู้ นะ
ค่ะก็เรียกว่าต้องใช้ความรักให้เป็น
อือฮึ
อย่างไรเสียความรักมีประโยชน์เช่นเดียวกับอย่างอื่นด้วยมั้ยคะมันมีทั้งสองมุม มีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษ
ใช่
นะคะทีนี้ในเมื่อท่านได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
สมาธิว่าเช่นเดียวกัน มีสมาธิได้แต่อย่าไปยึดติด
อือฮึ
หรือว่ารักในสมาธิได้แต่อย่าไปยึดติดคะ ใช้คำว่ามีหรือใช้คำว่า รักในการปฏิบัติสมาธิดี
พระเจ้าบอกเสพให้มากทำให้มากเจริญมาก
อ๋อเสพให้มากทำให้มากเจริญให้มาก
นะฮะ ใช่
การทำสมาธินี่ยังไงพระพุทธองค์สรรเสริญว่าให้ทำให้มากให้เจริญให้มากเสพให้มาก
สรรเสริญ ใช่ ใช่
แปลเหมือนกันหมดไหมคะทำเสพเจริญเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
แปลว่า ไม่ต้อง ไปประหยัด กับการที่จะปฏิบัติแต่อย่าไปยึดติด
อ่าฮะ ใช่
คือพอใจปุ๊บเนี่ยดิฉันว่าเป็นเหมือนกันนะคะคือพอเราปฏิบัติแล้วเรารู้สึกดีเนี่ย เราก็รู้สึก ทำอะไรก็จะเลี้ยวไปปฏิบัติอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอันนั้นน่ะถูกหรือผิดคะท่านอาจารย์คะหรือว่าจริงๆแล้วมันจะต้องทำต่อเนื่องกันมากกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ
อืม สมาธิเหรอ
ค่ะ
ต้องทำต่อเนื่อง
คือติดสมาธินี่ไม่เป็นไร
ต่อเนื่องของท่านหมายความว่าไงคะตลอดเวลาหรือ
ติดเนี่ย กระทำมากเนี่ยมัน ไม่ค่อยเหมือนกันนะ คือการทำมากก็ไม่ใช่ติด แต่คนติดหมายถึงคนไปพอใจในรสอร่อยของมัน เพราะฉะนั้น คนสองคนเนี่ยทำสมาธิหนึ่งวันเท่ากัน คนหนึ่งหนึ่งวัน เฝ้าดูเห็นการเกิดดับ คนหนึ่งหนึ่งวัน พอใจกับรสอร่อย หนึ่งวันเท่ากันคนนี้หลุดพ้นคนนี้ยึดติด เอาความนาน มาวัดไม่ได้ เพราะนั้นพระเจ้าบอกให้อยู่ให้นานแต่ขณะเดียวกัน ต้องเห็นเกิดดับแล้วก็อย่าพอใจในอัสสาทะรสอร่อยของมัน
ค่ะ
นะ
ค่ะท่านอาจารย์คะก็คิดว่าวันนี้เนี่ยได้แง่มุมของเรื่องความรักจากพุทธวจนะกันพอสมควรทีเดียวดิฉันจะขอโอกาสในการที่จะอ่านพระสูตรเต็มๆเกี่ยวกับความรัก สนใจเรื่องสมาธิระงับความเกลียดที่มีอยู่ตามธรรมชาติขออ่านอันนี้นะคะท่านผู้ชมที่เคารพคะในช่วงปี 2554 ตั้งใจว่าเมื่อได้ฟังการเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยพุทธวจนะแล้วพุทธวจนะบทหนึ่งที่ท่านได้ใช้ในการตอบคำถามเปิดธรรมที่ถูกปิดนั้นจะเลือกเอามาอ่านให้ท่านได้ฟังกันเต็มๆพระสูตรจะได้ทราบวิธีการตรัสของพระพุทธองค์โดยบทพยัญชนะอย่างละเอียดประณีตดังนี้นะคะ เรื่องนี้คือสมาธิระงับความรักเกลียดที่มีอยู่ตามธรรมชาติอยู่ในหนังสือปฐมธรรมเล่มนี้นะคะหน้า195มีอยู่ว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมเกิดอยู่เป็นสี่ประการ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ ความรักเกิดจากความรัก ความเกลียดเกิดจากความรัก ความรักเกิดจากความเกลียด ความเกลียดเกิดจากความเกลียด ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ สมัยนั้น ความรักใดที่เกิดจากความรัก ความรักนั้นก็ไม่มี ความเกลียดใดที่เกิดจากความรัก ความเกลียดนั้นก็ไม่มี ความรักใดที่เกิดจากความเกลียด ความรักนั้นก็ไม่มี ความเกลียดใดที่เกิดจากความเกลียด ความเกลียดนั้นก็ไม่มี ภิกษุทั้งหลาย สมัยใด ภิกษุเข้าถึงทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อันมีวิตกวิจารแล้วแลอยู่ สมัยนั้น ความรักใดที่เกิดจากความรัก ความรักนั้นก็ไม่มี ความเกลียดใดที่เกิดจากความรัก ความเกลียดนั้นก็ไม่มี ความรักใดที่เกิดจากความเกลียด ความรักนั้นก็ไม่มี ความเกลียดใดที่เกิดจากความเกลียด ความเกลียดนั้นก็ไม่มี ค่ะและนี่ก็เป็นพระสูตรบทที่ชื่อว่าสมาธิระงับความรักเกลียดที่มีอยู่ตามธรรมชาติค่ะ วันนี้เรามานมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์คึกฤทธิ์พร้อมๆกันนะคะ